เมียหนูจะนวดสิบห้านาที ยี่ห้าบาท
โอ้โห
โหเหรอ
ก็เธอไม่
สามสิบนาทีค่ะ บ้า ขนาดทาครีมแล้วนะเนี่ยแห้งมากเลยอ่ะ
พี่นุ่นรออะไรเนี่ย
รออะไร
พี่นุ่นนั่งรออะไรคะ
คิดว่ารออะไร รอผู้ชายดีๆ รอ
<laughs> ปูผ้านอนค่ะ
เราจะนอนแล้วนะคะเรากางเต็นท์อยู่ค่ะ หมายถึงว่าไม่ได้นั่งอ่ะ ไม่ได้นั่ง
เพิ่งเดือนเดียวเองดูที่นู่น อากาศสวย
ชั่ว ชั่วค่ะคนชั่ว
นิสัยดีค่ะ
คนชั่วค่ะ
ดีค่ะ
คนชั่ว
พิสูจน์เอาทางสายตานะคะ
ชั่วชั่ว
เลวนะคะ พิสูจน์พิสูจน์กันได้นะคะ ใครมันเลว
เฮ้ยชั่ว คนชั่วใส่ดี
ใคร
ดีค่ะดีน่ารักคนน่ารักดีเรียบร้อยไม่เคยด่าใครนะชั่ว
ทุเรศ
ไม่เคยด่าใครค่ะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ไป นี่ค่ะ อันดับแรกของการนวดฝ่าเท้านะคะ ต้องล้างสิ่งสกปรกออกจากเท้าพี่นุ่นก่อน เพราะว่าสกปรกมาก คุณนุ่นบอกรับไม่ได้ เหม็นก็เหม็น
สบายมากเลย
ใช่ค่ะ จะหลับเหมือนกัน สบายจริง
ลมเย็นเย็น โหล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โบ โบขาโอ้ยโอ้ยหัวนอกูชนนี่นี่อีกแล้ว
ชนซ้าย
ประมาณว่าคนขับแย่อะเลยปล่อยสมาธิไม่ได้
บาก
นิ่งๆอืมอยู่ในรถนะ
เหมือนถ่ายละครไหม ป้า
เอาที่
ป้าหรือเปล่า
เอาที่พักชมวิวอีกไหมคะอีกหนึ่งกิโลเนี่ย
เออนี่ไงนี่ไง ที่ที่เราไปแวะอ่ะสวนลำสวน
พี่รักทำอะไรพี่รักเลงอะไร
ก
พี่ดูที่ที่เกิน
ลัวหาที่กลับรถไม่เจอ
อ๋อ
เออเลยช่วยดูให้
ที่พักชมวิว
นี่จุดพักชมวิวอีกห้าร้อยเมตรจะชมวิวอีกไหมคะ
no
โนชม
เดี๋ยวต้องอาบน้ำที่นี่แหละ
อ๋อเอานึกว่าอาบพี่อนนุนบอกได้เลยเหรอ
เอออันนี้
เขาทำครัวกันค่ะหนูจะไม่ได้นะ
เอเอ
เอ๊ะอะไรล่ะส่องเมียตัวเองคนเดียวเลย
เอ้ย
ป้า ใจโอ้โห
ขอโทษนะครับ
กระเบื้องมันดีเลยเหรอ
พี่ลิน
เลว
ทำอะไรทานครับพี่ลินครับ
ทำกับข้าวหลายๆอย่างเลย
ขอขอบคุณนะครับวันนี้
ตำพริกค่ะรอพ่อคืนนี้
เมนูวันนี้
แกทำอะไรไอ้นุ่นทำอะไร
ซักผ้าอยู่มั้ง
เมนูวันนี้มียำลูกชิ้น
ยำแล้วก็ต้มเห็ดค่ะต้มเห็ด
ขอบคุณทำอะไรไอ้ปุ๊กปุ๊กแกทำอะไร
แล้วก็
ผัด
ไอ้ปุ๊ก
แกทำไม
อันนี้อันนี้แค่
ทำอะไร
เป็นใจเฉยๆ
เป็นฉาก อันนี้แค่เป็นฉากสมมุติต่อไปจะเป็นเบื้องล่างกูเหรอ อายุ
ถ้าเป็นหน้าร้อนนะ
รักหนึ่ง สองเอายังเอาแล้ว
ไม่ไง
หนึ่งสอง มันเกลียดตกน้ำเลยพี่รัก
เออ นี่วิธีว่ายน้ำจะบอกให้ขาเราไม่ต้องใช้เลยก็ได้โอ้มือนี่ไม่ต้องใช้เลยก็ได้นี่
ขาต้องแกว่งตลอด
ขาต้องแกะไม่ไม่แกะก็ได้แต่มือต้องแกะก็ได้ใช่ไหม
อ๋อ
มือก็ได้
ไม่ได้อะยังไงก็ได้เคยเรียนว่ายน้ำมาแล้วด้วยนะแต่ก็ทำไม่ได้
แต่ถ้าถ้าถ้าว่ายแบบว่ายเป็นลอยคอเป็น
เอออย่างเงี้ยได้
ลอยคอ
ลอยคอ ลอยคอคอไหนอ่ะคอบนคอล่าง
เหรอ
ไปยังไงวะเนี่ย ที่รักแต่ว่าไอ้สามคนหลบแล้วกูยังไม่ไปไหนเลย โอ้ย อะไร ไม่เห็นจะหนาวเลย บอกสิว่าไม่เห็นจะหนาวเลย
ไม่หนาวคุณ กำลังสบาย
สบายแบบสบายสบาย
ห้องใช่ไหม
ไม่ไม่เวลาพี่รักลงพี่รักต้องลงอย่างนี้ดิแต่พี่รักลงอย่างเงี้ย พี่รักไม่ชูแขนไว้อย่างเงี้ย ต้องเล่นชุดนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
เปล่า พาไปรดน้ำ เร็วที่รัก พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย ไปยังไงอะ ว้าย
โทษโทษโทษ
จะโดนหัว ว้าย เย็น เย็นดิ
เขาเย็นเลยอ่ะเป็นยังไงวะ
พี่นุ่นน้ำอุ่นแล้วแล้ว โคตรเย็นเลยอะ เย็นที่หวานเลยอะ เร็ว โอ้ยห่วงยางมีอันเดียวเหรอ มีอีกมีอีก พี่นุ่นหยิบห่วงยางให้อันนึงดิ
ไปแล้ว
เปียกแล้วว่ะ
ไม่ได้ว่ะ
ขอบใจ ขึ้นก็ไม่ได้ด้วย เออเวรกรรม
ไป
ไม่ได้แล้ว เด็กเลยว่ะ ทำไมไม่ไปอ่ะอ้าวหนักขนาดนั้น
อ้าว
อุ้ยไม่ใช่
พี่ ไม่โหดยา
ชั่ว
ทำไม
หยิบห่วงยางเด็กให้
เนี่ย
คิดจะไปไหวไหม
ดูเด็กหยิบให้เราชั่วงี่เง่า
เร็ว
มาสิ
รอห่วงยาง
คิดว่าจะจมแล้วนะไม่มีห่วงก็ไม่จมหรอกคุณ มา
เอาซื้อดังกี้โดนัทมาฝาก โอ้ล้างก่อนนะ
ล้างไงอ่ะ
ก็ล้างน้ำมาแซ่
ก็ลงน้ำยังไงก็ล้างแล้ว
ได้สายยางล้าง
โอ้โหดูหน้าเดี๋ยวโดนกล้อง โดนบังกล้อง
จะออกคนเดียว ไป
ไปอย่าผลักนะ
บ้าว่ะไม่ได้ผลักเลย
อย่าผลักนะพี่นุ่น ไม่เป็น ว่ายน้ำไม่เป็น
ลงไปสิ ลงไปสิ ก็ลงไปสิลงไปสิ ใช่ไหมลงไป เอาขา ใส่เข้าไปก่อน เอาใส่เข้าไปสิขา
สอนว่ายน้ำอยู่นะคะ
สาธิตการสอนว่ายน้ำใส่เข้าไป ใส่นั่นแหละ
โอ้เอาปืนไหม
สอนว่ายน้ำอยู่ค่ะสอนเด็กๆอยู่เป็นคนไม่ค่อยดุเร็วๆสอนอะไร อ้าวก็ลงไปสิ
มี
ลงไปสิ ลงไป ลงไปสิ
มือมือ โอ้ยพี่นนท์นะ
โอ้ไม่แกล้งละแมงมุม แมงมุมพี่ เอาผม ไปแล้วนะเดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวก่อน
พี่นุ่นกดหยุดวิดีโอให้มั้งดิ
คิดว่าจะเป็นไหมล่ะ
สีแดงอะ สีแดงเยอะแยะเลยข้างหลังอะสีแดงข้างหลัง
นี่เหรอ
เออกดทีนึง เย้ น้ำเย็นมากค่ะ เกรงใจเจ้าของบ้านนะคะให้เจ้าของบ้านทำกับข้าวตัวเองมาเล่นน้ำเจ้าของบ้านไม่ยอมมาเล่นค่ะ
ว่า
ไม่เป็นไร มึงไม่มีโอกาสนี้บ่อยนักหรอก
พอละโอ้โหคุณน่าอิจฉามากเลย แปลว่าเขาจะต้องได้ทัดดำนะคะแต่เราต้องแบบว่านานๆนานๆนานปีทีหน ลึกปะ ก็เนี่ย
เสียดายน้ำไม่ค่อย น้ำไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ว่าจะอาบเย็นๆซะหน่อย
ก็เพียงหน่อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้ำแข็งไม่แท้อีก จบ พ่อ พี่นายบอกว่าให้เอาน้ำแข็งเทไปเดี๋ยวไปซื้อใหม่
โอ้ย
ไม่ไม่แข่งไม่แข่งกันมันลึกปะ
เอาเหรอพี่
อ้าวกูได้วนรอบสระไงกูได้ไปได้ทั่วไง ไม่ได้แค่นี้แหละ
เฮ
อุ้ยไอ้อ้วนตกใจ
เฮชิป บ้าแกไอ้เรื่อง
เฮ้ย พี่นั่นแล้วโคตรเร็วเลย จริง โอ้เหรอโอ้โห เร็ว โอ้เหรอ
เออแต่น้ำอุ่นจริงนะ พอลงจริงแล้วอุ่นเลยน้ำอ่ะขึ้นมาเย็น
เดี๋ยวหนูเล่นหนูเล่นน้ำสระน้ำตอนตอนปีใหม่อ่ะได้มุกนี่ไงได้หมดรอบสระเลย แล้วตรงมันเล็ก
เอาสิตัวไม่ได้
นี่ก็
จะอาบจะอาบห้องน้ำไหมเนี่ย จะมาอาบห้องน้ำไหม
อาบดินี่มันคลอรีนนะ ที่น้ำคลองไม่ตายละแฟนพี่คิดว่าน้ำคลอง เอาสบู่ถู จะถามว่าจะอาบน้ำอีกเปล่า
เมื่อกี้พ่อนึกว่า
ตรงนี้ตื้นเท้าถึงเนี่ย
ภูเขาอะเนาะ
เออรู้สึกไปแล้วรอบสามโอเค ว่ายได้
จะเอามือเงี้ยเอาดิ
มาตรงนี้คุยกัน มาตรงนี้กัน
หูเหรอหรือว่าเทลขนาดนั้น
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยพอเข้าตรงนี้แล้วอุ่น
มาใกล้ มาใกล้ มา ครูบอกว่าให้มาไง ไม่มาใช่ไหม
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
ปุ้ยไม่เก็บเอาไปพูดคนเดียวเห็นไหมเห็นไหม
แกอย่าหลบนะ
โอ้โห
ฉันบอกว่าไม่
นี่นี่อะไรอ่ะ
ห้องน้ำเคยไปไหม
นี่ นี่ เก็บกดทำกับพี่รักไม่ได้เหรอ ฮะ ฮะ เก็บกดเหรอ
ใจหาแล้วปุ้ยมันขังลูกหลังกู
อะไรเหรอ มา มานี่ ผมยางเลยอยู่เลยหัวไม่ได้ว่ะ
เอาเนี่ย
เอา ต้องมีอะไรนะโอ้โหอย่าพัดสิว่าลม
ขณะนี้เป็นเวลาผ่อนคลายนะคะเราก็ต้องผ่อนคลายด้วยเร
เนาะ และนี่ก็จะเป็นจานของเรา นี่ พี่นุ่น ดิ แล้วไม่มีอะไร
เอาไม่มีอะไรไม่ลงหรอกอยากมีอ่ะ
โห
อะไร
ได้น้ำ
ว้าวพ่อ
แข็งไงอะ
ตอนนี้ตอนนี้ประมาณ
ได้เลยเหรอ
สองเซนติเมตร หนาวสั่นหมดแล้ว เสียใจ
มีกันสิบคนนะ
แรงถึงวันยี่สิบห้า สองผลิตภัณฑ์เพื่อผู้หญิงสองวัย
พี่นุ่นเยอะเปล่าพี่นุ่นเยอะเปล่า
ไม่มีแล้ว พี่ไม่เยอะนะพี่เอาครึ่งหนึ่งของอันนี้
ไม่จริง
ฟังกูจบเลยนะเดี๋ยว
รู้ดี
ว่าพี่ไม่เยอะนะ เที่ยวครึ่งหม้ออะไรอย่างเงี้ย
แค่ฝาเดียว